ราชวงศ์วินเซอร์ เจ้าหญิงวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักร เจ้าหญิงวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักร เป็นพระราชบุตรพระองค์ที่ 4 และพระราชธิดาพระองค์ที่ 2 ในสมเด็จพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 แห่งสหราชอาณาจักร และสมเด็จพระราชินีอเล็กซานดรา และเป็นพระน้องนางเธอ ในสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 5 แห่งสหราชอาณาจักร เจ้าฟ้าหญิงวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักร ประสูติเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม ค.ศ. 1868 เป็นพระราชธิดาในพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 แห่งสหราชอาณาจักร กับสมเด็จพระราชินีอเล็กซานดราแห่งสหราชอาณาจักร ณ ลอนดอน โดยพระองค์เป็นพระราชนัดดาในสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียผ่านทางสายพระราชบิดา และเป็นพระราชนัดดาในพระเจ้าคริสเตียนที่ 9 แห่งเดนมาร์กผ่านทางสายพระราชมารดา เจ้าฟ้าหญิงวิกตอเรียทรงศึกษาในมาโลเฮาส์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระองค์ประสูติ โดยพระองค์ทรงมีความสนิทสนมกับสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 5 แห่งสหราชอาณาจักรพระเชษฐาเป็นอย่างมาก โดยพระองค์ต่างเป็นที่คาดการณ์ว่าทรงเป็นพระคู่หมั้นของพระเจ้าคาร์ลอสที่ 1 แห่งโปรตุเกส และว่าที่สมเด็จพระราชินีโปรตุเกส แต่ก็มิได้เสกสมรสกัน โดยพระนางทรงไม่เสกสมรสกับผู้ใดตลอดพระชนชีพ โดยอเล็กซานดราแห่งเดนมาร์ก พระราชมารดามีพระราชปรารภถึงพระราชธิดาว่า วิกตอเรีย ธิดาของพระเจ้า หากเธอไม่อยากสมรสกับผู้ใด แม่อย่างเราจะทำอันใดได้ คงต้องปล่อยไปตามความประสงค์ของเขา ในบั้นปลายพระชนชีพ เจ้าหญิงวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักรประสบปัญหาเรื่องพระพลานามัยเป็นอย่างมาก ทั้งมีปัญหาเรื่องระบบประสาท ไมเกรน ซึมเศร้า และอีกหลายโรค พระองค์สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ค.ศ. 1935 พระชันษา 67 ปี โดยหลังจากนั้นในปีต่อมา สมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 5 แห่งสหราชอาณาจักร พระเชษฐา ก็ได้สวรรคตลงด้วยพระชนมพรรษา 70 พรรษา